สวัสดีครับพี่ๆทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับก้องเอ็กซ์เคลียร์ครับวันนี้ก็พามาดูสวนลูกค้าเรารุ่นแรกนะที่ใช้เจ้าตัวดูเท่นะดูเท่เนี่ยเป็นธาตุอาหารกลุ่มโปรตีนนะครับมีหน้าที่แบ่งเซลล์ขยายลูกเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักฉีดได้ตั้งแต่ช่วงหางแย้ไหมนะอันนี้ก็ฉีดไปประมาณสักสามรอบนะสองสามรอบได้นะครับก็รุ่นนี้ก็โตดีครับโตไวมากนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะก็ประมาณนี้ก็พอต้นครับส่วนนี้แปลงนี้เนี่ย อ่าต้นนี้เนี่ยให้น้ำอยู่ห้าสิบนาทีเพราะว่ามันพ่วงกับพ่วงกับต้นอื่นนะส่วนต้นอื่นเขาจะรุ่นประมาณหัวแม่มือนะมันก็ให้น้ำเยอะไม่ได้เนาะตรงพวกนวลเนาะ ก็เลยต้องประคับประคองน้ำนะครับตัวดูที่เนี่ยเราใช้ยาวๆยันจนถึงเก็บผลผลิตครับผสมแค่ยาป้องกันแมลงเข้าไปนะหรือว่าใครมียาลาก็ผสมยาลาด้วยแต่ว่าส่วนนี้เนี่ย พี่เขาใช้เต็มระบบนะผมก็เลยให้บวกเจ้าตัวเอ็กตาเคลียร์ของผมขึ้นไปด้วยทุกรอบเลยนะพี่เขาฉีดตั้งแต่ช่วงสะสมอาหารที่ใช้ตัวเสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานะบวกเอ็กตาเคลียร์เนี่ยขึ้นไปทุกรอบนะนี่ก็สภาพตอนนี้ก็สวยงามดีครับการให้น้ำช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเดียวกันมันก็จะให้ง่ายนะครับให้ง่ายมากๆนะถ้าเป็นหลายรุ่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องประคับประคองน้ำเหมือนสวนนี้นะครับส่วนปุ๋ยทางดินเนี่ยนะครับ เคมีทางดินนะพี่ๆชอบสูตรไหนนะครับก็สามารถที่จะใส่ไปได้เลยนะไม่ว่ากันนะชอบสูตรไหนใส่สูตรนั้นครับบางท่านบางสวนนะครับก็ให้ปุ๋ยตัวแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับบางสวนก็ให้เสมอนะก็แล้วแต่สวนนั้นๆชอบนะว่าสูตรไหนเป็นของใครสูตรไหนยังไงนะแต่ว่าสวนนี้เนี่ยนะครับ การที่เป็นลูกแบบนี้เนี่ยนะผมจะให้ฉีดเจ้าตัวเอ็กตาเคลียร์ลงดินนะทำไมผมถึงต้องให้ลูกค้าเนี่ยฉีดเจ้าตัวเอ็กตาเคลียร์ลงดินเพราะว่า สวนลูกค้าเนี่ยนะครับมีการฉีดสารแพคโคบิโตโซนะทำให้รากของทุเรียนเนี่ยมันตีปมนะรากดูดกินอาหารไม่ได้ครับเลยทำให้ อ่ารากฝอยเนี่ยมันมันไม่ค่อยทำงานนะครับ เลยต้องฉีดเจ้าตัวเอ็กตาเคลียร์ลงดินเพราะว่าไปช่วยปรับสภาพดินปรับค่า พี เอช ดินแล้วก็มันจะไปทิ้งตัว triple phosphate ไว้นะทำให้มันแตกรากฝอยแล้วก็รากเนี่ยมันจะดูดกินอาหารได้นะเราฉีดดินไปจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาหว่านปุ๋ยให้เขานะไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนสูตรที่ผมว่าไปก็ได้สิบห้าให้สิบได้หมดครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาดูอีกต้นหนึ่งที่เป็นลูกอยู่ไปไปดูกัน คลิปที่แล้วมาถึงวันนี้นะก็คลิปนั้นที่ผมลงไปผมถ่ายวันที่สิบแปดมกรานะคลิปนี้ผมถ่ายวันที่ยี่สิบเก้านะผ่านไปสิบเอ็ดวันก็พี่ๆลอง ใช้คลิปเก่ากับคลิปใหม่เนี่ยเปรียบเทียบกันดูว่าลูกมันโตดีไหมนะครับแล้วก็ต้นนี้เนี่ยจะมีรุ่นหลายรุ่นมากจะมีสามรุ่นนะครับแต่เขาไม่ถีบกันสักรุ่นนะนะสังเกตดูนะเขาไม่ถีบกันสักรุ่นนะส่วนแบบนี้เนี่ยนะที่เห็นอยู่ตามพื้นเนี่ยแต่งออกตั้งนานแล้วครับพวกนี้เนี่ยเราแต่งออกตั้งนานแล้วนี่รุ่นอย่างเงี้ยครับไม่มีถีบกันนี่เห็นไหมฮะไม่มีถีบกันเนี่ยมีรุ่นนี้อีกนะนี่ก็ไม่ถีบกันแล้วก็เนี่ยมีรุ่นพวกนี้ก็ยังไม่ถีบกันอีกนะครับก็ลูกค่อนข้างโตดีโตไวแล้วก็ใช้ดูเท่ถุงเดียวครับดูเอาว่าความกลมความสวยงามของเขาเป็นยังไงครับส่วนนี้ปุ๋ยเคมียังไม่ได้ให้เลยนะต้องฉีดเจ้าตัวเอ็กตาเคลียร์ลงดินก่อนก็เป็นตามสูตรนะเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยใช้มาสองปีครับก็เลยจะให้ใช้ตามสูตรเต็มระบบใช้เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วนะลูกค้าก็ไม่ได้ถามอะไรมากเพราะว่าเคยใช้มาอยู่แล้วนะครับก็ไว้วางใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของผมนะ เข้ามาปีที่สองครับเดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งต้นนู้นนะครับว่าเป็นยังไงนะต้นนี้ก็พอต้นกำลังสวยเลยนะครับ นี่ อีกต้นหนึ่งก็ประมาณนี้เลยนี่แต่ว่าเขาจะน้อยกว่าแต่ว่ารุ่นหลังเขาเยอะนะรุ่นที่หัวแม่มือไอ้พวกกำลังขึ้นเกล็ดอยู่เนี่ยจะเยอะครับต้นนี้นะครับจะเยอะกว่านะ แต่ว่ารุ่นแรกเขาก็มีประมาณสัก ยี่สิบลูกได้ครับมียี่สิบลูกได้แต่ว่ารุ่นหลังก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เยอะอูไม่ยี่สิบลูกหรอกมีประมาณสามสิบลูกได้ครับก็นี่ก็เป็นอ่าเรียกว่าสภาพสวนโดยรวมของแปลงนี้เนาะที่ใช้ตัวดูที่เราเต็มระบบนะครบจบที่ผมที่เดียวนะแค่ อ่าผมไม่มีตัวยาป้องกันแมลงจำหน่ายนะพี่เขาก็สามารถที่จะซื้อ กับร้านขายปุ๋ยขายยาด้านนอกได้แต่ว่าพวกฮอร์โมนพืชผมก็ดูแลให้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวฝากดูอีกต้นหนึ่งเนาะไปดูพวกที่เป็นหางแย้ดีกว่า ที่จริงอ่ะดูที่อ่ะพี่เขาเริ่มฉีดตอนประมาณนี้นะ ช่วงหางแย้ไหมไหมยังไม่สุดเนี่ยเริ่มฉีดประมาณนี้นะนี่ ก็ มีร่วงนิดร่วงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรมีให้เราเหลือเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ดูที่นะนี่ให้พี่ๆดูเอา กิ่งนี้ไม่มีดอกเลยนะแต่ว่าเห็นไหมครับไล่ออกมา ไล่กันออกมาเพียบเลยเนาะ พี่ก็เขาก็เก็บไว้ไม่ได้ไล่ออกออกมาเฉพาะกิ่งเดียวนะให้กล้องซูมไปกิ่งนู้น นะครับ เนี่ยเดี๋ยวรบกวนให้กล้องซูมไปกิ่งนู้นนะนี่ไหลออกมาเหมือนกันนะกำลังเหยียดตีนหนูกำลังสวยเลยนะครับ ก็ครบๆครับใช้ของเราเต็มระบบครบจบแน่นอนครับพี่ๆคนไหนนะที่สนใจนะครับในเขตจันทบุรีระยองตราดเนี่ยนะ ผมส่งให้แบบนี้ถึงสวนนะสวนลูกค้าผมก็ผมก็ดูแลส่งให้ถึงสวนแล้วก็ไปให้คำแนะนำการใช้ยาการใช้ผลิตภัณฑ์เจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ไทมองสเบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวดูที่เนี่ยถึงสวนนะครับตรงไหนไม่เข้าใจเนี่ยผมจะอธิบายให้พี่ๆฟังนะว่ามันเป็นยังไงนะพี่ๆสอบถามมาหลังไมค์ก็ได้ผมขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ใครที่จะ add ไลน์ก็ add ไลน์ตรงเบอร์โทรได้เลยนะครับก็เป็นผลงานครับเล็กๆน้อยๆแปลงนี้อยู่ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับก็ยังไงฝากพี่ๆไว้ด้วยครับสำหรับทุเรียนสวนนี้ครับ